Audi Q เจ็ด รุ่นใหม่เปิดเผยแล้ว อัปเกรดมือจับประตู เจเนอเรชันใหม่ แทนที่ด้วยไฟหน้าแบบแยกของ BMW ล่าสุดค่ะได้รับชุดภาพถ่ายสายลับทดสอบท้องถนนล่าสุดของ Audi Q เจ็ด ซึ่งรุ่นใหม่จะกำหนดเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะวางจำหน่ายในครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ในขณะเดียวกันคาดว่ารถยนต์ใหม่จะยังคงนำเข้ามาสู่ตลาดภายในประเทศในปี สองพันยี่สิบหก คู่แข่งหลักในระดับเดียวกันได้แก่ BMW เอ็กซ์ ห้า Mercedes-Benz จี แอล อี และ Lexus อาร์ เอ็กซ์ เป็นต้นดังที่เห็นได้จากภาพถ่ายสายลับที่ปล่อยออกมาจากการทดสอบบนท้องถนนว่า Audi Q เจ็ด รุ่นใหม่มีกระจังหน้าเหลี่ยมรมควันสีดำแบบใหม่บนหัวรถและชุดไฟหน้าเลดแบบแยกส่วนแบบเดนียวกับรุ่น BMW ที่ติดตั้งไว้ทั้งสองด้านมือจับประตูแบบกลไกแบบดั้งเดิมถูกยกเลิกที่ด้านข้างของตัวรถและใช้มือจับประตูแบบซ่อนแบบใหม่ที่ประตูซึ่งอยู่ด้านหลังขอบหน้าต่างด้านหน้าและด้านหลังส่วนท้ายของรถใช้รูปแบบท่อไอเสียแบบทางออกเดียวทวิภาคีและชุดไฟท้ายเลดแบบทะลุอาจมีให้ที่ด้านบนนอกแง่ของกำลัง Audi Q เจ็ด รุ่นใหม่จะติดมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid สาม ศูนย์ ที กับ สี่ ศูนย์ ที และระบบส่งกำลังจับคู่เกียร์ออโตเมติกมือ แปด สปีด ซึ่งปรับให้เข้ากับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อรวมถึงรุ่น Plug-in Hybrid ขณะที่เครื่องยนต์ สี่ ศูนย์ ที ซึ่งระยะการเดินทางไฟฟ้าบริสุทธิ์ของรุ่น Plug-in จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย กิโลเมตรเช่นกันและเครื่องยนต์ สี่ ศูนย์ ที ก็จะใช้กับรุ่น คิว เจ็ด เท่านั้น